สวัสดีครับ วันนี้ปีเตอร์เหน่งครับสิพามากินตำบักยม ตำบักยมแซ่บๆครับ ตำบักยม ตำบักยมใส่บักเขือคืนนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่คือ ตำบักยมของปีเตอร์เหน่งนะครับ แซ่บๆครับ หอมกลิ่นปลาแดก นะฮะ นี่ใบบักยมครับ มาชิมมึงเลยนะฮะ หอมกลิ่นปลาแดกนะครับตำบักยมตำบักยมใส่บักเขือคืน นะครับ มีหอมหัวแดงนะ นี่คือใบบักยมนะฮะ แซ่บครับ ตำยม เผ็ดครับอากาศร้อนพร้อม ผมว่านี่ ว่าครึ้มทั้งลม ว่าแม่นฝนสิตก ไปตกทางไหนบ่นะครับ มื้อนี้เลยแบบฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลย ฟ้าร้อนอ่าอากาศอากาศมันเลยร้อนนะครับ อ่ะ สุดยอดนะครับ บอกหอมหัวแดงครับ ก็ต้องล้างครับใส่เลย อืมครับ ใส่เครื่องปรุงน่ะมีน้ำปลามีมีผงนัว มีปลาแดกที่แม่ผมเป็นเองนะครับ ปลาแดกเป็นปลาน้ำท่วมแล้วเรามาเฮ็ดปลาแดก แล้วที่ขาดปลาแดกเลยคือ น้ำตาลครับ มันจะออก รสชาติมันเลยสิขวบ มันจะมีหวาน หวานนำนะฮะ กินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ ความหวานกับความเปรี้ยวมันจะมาตัดกันนะฮะ ส้ม แซ่บ บะเขือคืนพลอยนะฮะใส่บะเขือคืนพลอยน้ำเหลืองๆนะครับใส่บะเขือคืนพลอยน้ำ ที่เห็นเป็นน้ำในจานนะฮะ เป็นน้ำย่อมนะฮะเดี๋ยวสิเบิ้งนะครับ นี่คือน้ำหมักย่อมครับฉ่ำๆเลย หมักย่อมมีน้ำหลายนะฮะแล้วก็แบบสุดยอด ว้า สุดยอดครับ คือ เปรี้ยวสุดยอด ผู้ใดบ่มีบักย่อมมาเอาหน้าบ้านผมก็ได้นะฮะ หน้าบ้านผมปลูกบักย่อมนะฮะตำบักย่อมใส่บักเขือคืน มื้อแรกครับ สิตำบักขามอ่อนนะฮะ ความแซ่บ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินครับ ไปอยู่ไสก็บ่อดตายนะฮะ คนอีสาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบ่กินแต่รถไฟครับ สัตว์มีปีกบ่ อ่ะบ่แม่น สัตว์ครึ่งบกครึ่งครึ่งน้ำเนี่ยบ่กินแต่รถถังนะฮะ บ่กินแต่รถถังกับรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะฮะ สัตว์เลื้อยคลานบ่กินแต่รถไฟครับ แต่ว่าสัตว์ สัตว์มีปีกนะฮะสัตว์มีปีกบ่กินแต่เครื่องบินนะฮะสำหรับคนอีสานเฮาไปอยู่ไสก็บ่ตายครับ เฮาสามารถนำวัตถุดิบต่างๆมาปรุงมาแปลงให้เป็นอาหารได้นะฮะตำบักยมครับแซ่บๆ เอา แล้วแค่นี้แล้วนะครับ นี่อะไรผมขอฝากติดตามน้ำหน้าแล้วกันนะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับเอาไปกดติดตามช่อง YouTube ปีเตอร์เหน่งนะเด้อครับ ช่อง YouTube ปีเตอร์เหน่งสีเห็นกับโปรไฟล์สีเห็นเสือแดงๆหัวทองๆนะฮะ นั่งสั้นเขาอยู่หรอกนะฮะนั่งเห็ดกอซออยู่นะฮะ ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับไปเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายคลิปกินตำบักยมมีแค่นี้แหละครับ แซ่บๆครับพี่น้องตำบักยมใส่บักเขือคืน ผู้ใดอยากกิน บ่ มีหม่องเอาบักยม มาเอาได้นะครับอยู่หน้าบ้านผมบ่แพงครับ มาไปตามกินได้แซ่บครับ ครับเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ